พรุ่งนี้วันพระ ก่อนมาที่นี่ไปตักบาตรถวายอาหารพระก่อนนะ ไปทำอะไรก็ไปทำสรุปก็จะหล่อพระหล่ออะไรแล้วก็ไปร่วมกับเขานะ มันเป็นบุญ เราอย่าไปมองข้าม มันคือผลทำให้เราไปนิพพานได้ ทำซะไม่ว่าเรื่องอะไร เราอย่าถือว่าบุญนั้นน้อยบุญนี้มากบุญนั้นพิเศษมันไม่ไม่มีบุญอะไรพิเศษเท่ากับความตั้งใจเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หรอก บุญที่มีความเคารพจริงในพระนี่แหละบุญใหญ่ ที่เราทำไปเพราะว่านี่คือสัจธรรมสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสไว้จริง เราจึงทำสิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์กับเรา ส่วนที่มันจะตกต้องเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากน้อยแค่ไหนมันก็สุดแล้วแต่ว่าผลนั้นจะเป็นยังไง จะเราไปหล่อพระพระเขาจะมีใครไหว้ไหมเราก็ดีใจกับเขา เขาไม่ไหว้ก็แล้วไป เขาจะไปตั้งที่ไหนเราก็ก็แล้วแต่เขาถ้าได้ตั้งเป็นที่ที่คนเข้ามากราบไหว้เราก็ดีใจกับเขา แต่เรารู้ว่าเราได้บูชาความ ดีที่พระพุทธเจ้าสอนเรามาว่าเราไม่ละความดี อะไรที่เป็นความดีที่เราทำได้เราจะทำไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องอะไร นะให้ยกยกสิ่งที่เป็นทานของเราไว้เหนือศีรษะเสมอ เงินก็จบไปเงินแล้วก็ยกมือจบขึ้นมาว่าเงินของเรา ไม่ได้เงินของใคร บาทสตังก็เป็นของของเรา เราทำสิ่งนี้ก็เพื่อให้เราพ้นจากความทุกข์และความเดือดร้อนคนที่รักเราจงพ้นอย่างเรา ลูกเราพ่อเราแม่เราพี่เราน้องเรายังมีชีวิตอยู่และละอัตภาพไปแล้วจงยินดีกับสิ่งที่เราตั้งใจว่าจะไม่กลับมาทุกข์อีกต่อไปแล้วในบุญส่วนนี้ขอเขาจะมีความสุขความสุขอย่างที่เราเป็นสุขเถิด มันก็ตรงๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรเป็นพิธีรีตองเยอะแยะท่องอีมังอีแมงก็ว่ากันไปอีถงอีแล้วก็เยอะแยะ เอาภาษาไทยเนี่ยนะ จาก หัวจิตหัวใจเราเนี่ยว่าไปยังไงก็ว่าไปตามนั้นแหละ โมทนาล่วงหน้าก่อนนะ เพราะเราบุญน้อย มีวาสนาน้อย นะ แปลงกายเป็นอย่างพวกเธอไม่ได้ เดี๋ยวก็จับได้ <laughs> นะแล้วก็จับได้ ก็แปลงไม่ได้เพราะแปลงไม่เป็น หายตัวก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาจับได้ รวมความแล้วก็ขอโมทนาบุญความดีถึงเธอทุกคนนะ ไปทำกันเถอะนะ ก็ขอผลบุญที่เธอได้สะสมมาเป็นกำลังเสบียง ก็ช่วยคุ้มครองชีวิตของเธอและชีวิตของคนที่เธอรักของเธอให้รอดปลอดภัยไม่ว่าจะมีสิ่งใดที่เป็นความทุกข์ในโลกใบนี้ ขอให้ความทุกข์ทั้งปวงเหล่านั้นจงอย่าทำให้ใจของเธอต้องสะทกสะท้านหวั่นไหวกระทบกระเทือนไปถึงคนที่เธอรักเลย และขอให้ผลของความตั้งใจของเธอในคราวใดจงเป็นที่ปรากฏเป็นความปรารถนาของเธอในครั้งกันนั้นให้บังเกิดเป็นผลต่อใจของเธอเสมอ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธานุภาพเป็นที่สุดพระธรรมานุภาพและพระสังฆานุภาพ อานุภาพของท่านพ่อท่านแม่ครูบาอาจารย์และพรหมเทวดาทั้งหลาย จงช่วยเมตตาดลใจคุ้มครองและรักษาตัวของเธอ สิ่งใดที่เป็นความปรารถนาอันดีเยี่ยมขอสิ่งนั้นจงได้ปรากฏเป็นสมบัติของเธอเสมอ สิ่งใดที่เป็นความตั้งใจที่เป็นประโยชน์ต่อเธอและคนที่คนที่เธอรักหรือคนโดยทั่วไปที่เธอปรารถนาดีขอให้ความตั้งเจตนาของเธอในส่วนนี้ จงได้บังเกิดเป็นผลโดยพลันทันทีเสมอ และขอความตั้งใจที่เธอได้มีต่อพระพุทธศาสนาจงเป็นหนึ่งใน พระศาสนาคือสาวกขององค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าคือสุปฏิปันโน มีพระโสดาปัตติผลจนถึงอรหัตผลได้ในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ
สาธุ